ทีนี้เป็นหน่วยงานนักสืบเนี่ยไม่ใช่ตัวแทนหางานใช่แล้วเราเป็นหน่วยงานของนักสืบนะไม่ใช่ตัวแทนหางานนะเว้ย
MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการกิฟต์อื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน
อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Never Nun นะครับตอนนี้ก็ Roblox ล่มใช่ไหมผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยมาหาเกมในมือถือเล่นนะครับก็ไปเจอเกมนี้นะครับเกี่ยวกับเกมแบบว่าเป็นนักสืบนะครับเกมนี้นะครับชื่อเกมว่า Case Hunter นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับว่าเราจะมาสืบอะไรนะครับก็ผมก็เล่นในโทรศัพท์นะทุกคนมันจะเป็นแนวตั้งนะครับภาพอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับก็ไม่เคยทำเกมแนวตั้งเหมือนกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่านักสืบของเราจะเล่นเป็นยังไงนะครับก็ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับเคยเล่นไปนิดหน่อยแหละก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะทุกคนมาถึงนะครับก็เขาจะให้เราสืบนะครับว่าให้ค้นหาไวโอลินนะครับก็ไวโอลินของนักสืบพังนะครับทำอย่างไรถึงซ่อมได้นะเราก็ต้องไปตามหาไวโอลินนะครับก็ด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเป็นด่านแรกเขาก็จะสอนเรานะครับก็เก็บเลยเจอไวโอลินเสร็จแล้วแล้วก็เก็บส่วนของไวโอลินมานะครับเห็นปะเก็บมาแล้วแล้วก็ไปหาส่วนอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าตรงที่นอนจะมีนะครับเศษซากปรักหักพังนะครับโอเคพอเราเก็บมาแล้วผมก็จะเอาไปประกอบนะครับเพราะว่า มันพังนะครับแหม นอกจากนักสืบแล้วเรายังเป็นช่างซ่อมกีตาร์ได้ด้วยนะครับไวโอลินนะครับโอเคสำเร็จเรียบร้อยนะครับด่านแรกก็ไม่ยากนะครับทุกคนยินดีด้วยแล้วก็กดถัดไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูด่านที่2กันนะครับปริงได้ตังค์ด้วยเหรอทุกคนก็อันนี้เป็นด่านที่2ของเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะไปตามสืบอะไรนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเราถูกว่าจ้างนะครับมาตามหามือที่3นะครับก็คือมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับมาจ้างเรานะครับว่ามีมือที่3นะครับก็เดี๋ยวเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับเขาบอกว่าฉันสงสัยว่าสามีฉันมีคนอื่นนักสืบช่วยหาหลักฐานที่เขามีชู้ได้หรือเปล่า โอเคนะครับเราต้องไปตามหานะครับก็คือแบบว่าข้อมูลนะครับการเป็นชู้นะครับก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้เห็นไหมไอ้ตาแก่น่ะที่นั่งอยู่ตรงที่นอนเนี่ยนะครับ เขามีชู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปตามหานะครับมือที่3ให้กับคุณผู้หญิงที่จ้างเรามานะครับก็เราเข้ามาในห้องนี้เสร็จนะครับเราต้องโอเค เปิดลิ้นชักโอ้ในลิ้นชักนะครับมีชีสอยู่อันนึงนะครับก็เก็บมาเลยทุกคนก็นะครับมือที่3เขาน่าจะอยู่ใต้เตียงใช่ป่ะทุกคนเราต้องหานะครับว่ามือที่3อยู่ตรงไหนนะครับคิดว่าตอนที่เห็นรูปอะมันจะอยู่ใต้เตียงใช่ไหมเราต้องไปดูนะครับ นี่ไง นี่ไงมือที่3เห็นป่ะทุกคนแอบอยู่ข้างล่างทำเนียนเลยนะมือที่3นี้นี่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับมือที่3 ไอ้เดี๋ยวนะไอ้คนนี้มันไม่ให้เข้าอ่ะทุกคน คือมันไม่ให้จับเว้ยมันไม่ให้จับหลักฐานของเขาเว้ยแบบว่าถ้าจับโดนจับได้นี่ไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับต้องโดนหย่าร้างหรือว่าอาจจะโดน สักกระเบือเข้าหัวเลยนะครับเราต้องหาวิธีนะครับวิธีที่เราจะเข้าไปเอาผู้หญิงมาได้นะครับก็เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่ามีอะไรที่สามารถโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีสิ่งปกติใดๆนะครับ ในลิ้นชักก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเหรอ ออกแล้วกันนะ <laughs> ออกประตูเลยอ่ะทุกคนเหมือนจะมีตรงนี้อยู่เฮ้ยนี่ไงทุกคนครับตรงนี้เหมือนจะมีบ้านหนูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเรามีชีสด้วยนะครับเราต้องเอาอะไรไปล่อหนูออกมานะครับ หนูออกมาแล้วเอากินเลยหนูเอาไม่ใช่เราต้องจับหนูนี่มาถ้าหนูกินเนี่ยมันลากเข้าบ้านนะครับทุกคนเราได้หนูมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนูตัวนี้อาจจะทำอะไรได้นะครับลองดูดิว่าหนูตัวนี้ช่วยเราได้ไหมนะครับ ไอคนข้างล่างนี่โดนหนูแล้ววิ่งออกมาหรือเปล่าทุกคนลองดูนะ เอาหนูไปใส่แล้ว ได้ไงโดนหนูแล้วก็วิ่งออกมาจริงด้วยทุกคนด่านที่2เขาจบไปแล้วนะครับเราสามารถจับมือที่3ได้เรียบร้อยแล้วทุกคนด่านมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าด่านที่3จะเป็นยังไงนะครับด่านที่2ก็จบเป็นเรียบร้อยแล้วด่านที่3นี้เหมือนจะเป็นตัวอะไรเหรอเดี๋ยวเราดูข้อมูลก่อนนะครับสงครามชิงอาหารทุกคนเดี๋ยวเราอ่านเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับพ่อครัวตอนนี้ไปจับตัวตุ่นในฟาร์มล้มจนมือเจ็บรีบไปช่วยกันเถอะอ๋อตอนนี้นะครับเราต้องไปช่วยพ่อครัวนะครับเนื่องจากเขาล้มจนมือเจ็บนะครับ ก็คือเขาจะไปจับตัวตุ่นในฟาร์มนี้แสดงว่าเราต้องหาวิธีจับตัวตุ่นนะครับเพื่อช่วยพ่อครัวคนนี้นะครับนักสืบตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถหาอะไรที่จะมาจับตุ่นได้นะครับตอนนี้ เฮ้ยเราจับตีโอ้ตีหัวได้เลยเหรอ โผล่มาดิโผล่มาดิตีหัว โผล่มา <laughs> โผล่มาดิ มี เอาหัวตี เอาได้เฉยเลยเอ้ยไม่ต้องทำอะไรมากทุกคนตีหัวไอ้ตุ่นนี้นะครับ จนชนะโอเคด่านนี้โอเคด่านถัดไปแล้วกัน ด่านที่3ผ่าน เฮ้ยด่านต่อไปเป็นด่านของอะไรอะกุหลาบจิ้งจอกกุหลาบของจิ้งจอกเหี่ยวเฉาแล้วคุณสามารถหากุหลาบดอกใหม่ให้หน่อยได้ไหมอ๋อเราต้องหากุหลาบนะครับดอกใหม่ให้กับของให้กับจิ้งจอกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องหากุหลาบนะครับก็เดี๋ยวลองไปคุยกับจิ้งจอกดูนะครับ
ฉันจะต้องการกุหลาบดอกใหม่อ่ะมันเหี่ยวแล้วอะ
ได้เลยครับกุหลาบมันจะแอบซ่อนอยู่ตรงไหนวะอันนี้อะไรอะ คลิกหมดนะครับคือเราต้องคลิกหานะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่นะครับอันนี้อะไรหรอเราเป็นนักสืบเราต้องรู้นะครับ มีหัวกะโหลกเลื่อนหัวกะโหลกได้แต่ว่าไม่เกิดอะไรขึ้น ลองดู ลิ้นชักในแก้วว่างอยู่นะอ๋อไม่มีกุหลาบเลยเหรอได้หัวกะโหลกนี้อะไรอ่ะกดก็ไม่ได้นะครับเราสามารถเรากดตรงไหนได้เราก็ลองกดดูนะครับเอ้ยนี่ไงตรงนี้หรือเปล่าตรงที่กุหลาบจะอยู่ตรงไหนวะทุกคนแป๊บนึงนะครับผมต้องหาอะไรที่พอจะเป็นไปได้นะครับ อ่ะกดตรงนี้ดูอ๋อสามารถเลื่อนได้ด้วยเหรอเอ้ยทุกคนครับเราเลื่อนกระจกตรงเปียโนเว้ยแล้วก็มันก็สะท้อนแสงแบบนี้นะครับดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปเลื่อนตรงนี้ดูอีกทีนึงนะครับ อ๋อเราต้องเลื่อนตรงนี้ทุกคน ทุกคนนี่นะครับเราต้องแก้ไขยังไงต่อนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรามันมาล่าสุดมาตรงนี้นะครับเฮ้ยเราเจออะไรฮะเราเจอถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำอะไรเหรอ ลองเอาถั่วมาใส่อันนี้ดูโอ้ นี่ไงมันคือเม็ดมันคือเมล็ดของกุหลาบ <laughs> กลายเป็นถั่วกลายเป็นเมล็ดแล้วก็ปลูกแล้วก็ไปให้จิ้งจอกเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นอ๋อนะครับก็มันจะมีปริศนาประมาณนี้ทุกคนเราต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับก็มีโฆษณาด้วยโอเคครับผมก็ด่านถัดไปของนักสืบของวันนี้นะครับให้ทำอะไรเอ่ยมันจะมีการสอนด้วยเหรอ ไขกุญแจบ้าน เปิดเข้ามาดูเหมือนว่าเราต้องเข้าไปดูหนังสือตรงนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่หนังสือมันคือพิซซ่าดีกว่ามีใครเคาะประตูเหรอ
หรือว่าเราจะฟังผิดไป
นะครับมีจดหมายนะครับลูกชายที่รักช่วงนี้มีคนกลุ่มหนึ่งคอยสะกดรอยตามฉันบนร่างกายของพวกเขามีสัญลักษณ์ตัววีฉันจำเป็นต้องซ่อนตัวก่อนก่อนจากไปบอกข่าวดีกับคุณสักหน่อยฉันได้มอบโรงแรมหรูไว้ให้คุณหนึ่งแห่งแล้วก็มีการเราได้โรงแรมมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับคืออะไรล่ะทุกคนก็เกมนี้นอกจากทำคดีแล้วนะครับเราสามารถเปิดโรงแรมเปิดอะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเก็บเงินนะครับก็เดี๋ยวเราก็ใครที่อยากจะทำคดีก็ทำได้นะครับแล้วก็จะมีก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนื้อเรื่องของเรานะครับให้ทำการว่าจ้างของเชฟนะครับต้องว่าจ้างเชฟมาอีกเหรอ ฉันเป็นเชฟและสนิทกับพ่อของคุณ โอเคสนิทกับพ่อเราด้วยเหรอดังนั้นแขนฉันขาดแล้วต้องการผู้ช่วยเชฟคนหนึ่งคุณช่วยหาฉันหน่อยได้ไหมได้เลยครับแขนขาดแล้วไอ้คนนี้ที่เราไปช่วยนะครับ ทีนี้เป็นหน่วยงานนักสืบเนี่ยไม่ใช่ตัวแทนหางานใช่แล้วเราเป็นหน่วยงานของนักสืบนะไม่ใช่ตัวแทนหางานนะเว้ย จะไม่ให้หาเชฟอะไรล่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้างั้นคุณมาเป็นผู้ช่วยเชฟให้ฉันหน่อยสิ เอาแล้วไงแสดงว่าเรานี้จะเป็นผู้ช่วยเชฟเหรอให้ตายเถอะโอเคนะครับผมด่านต่อไปเราต้อง จะเป็นประมาณว่าเป็นผู้ช่วยเชฟนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรมาอีกก็ได้ให้เราสืบก็ได้นะครับสำหรับนักสืบก็ใน EP แรกก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็เราเป็นนักสืบเบื้องต้นไปก่อนนะครับความระดับความยากมันก็คงแบบว่าจะมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ quest ต่อไปตอนนี้เราต้องเป็นผู้ช่วยเชฟนะครับอันนี้อาจจะเป็น EP 2แล้วกันนะครับ EP แรกก็ประมาณนี้นะครับในการสืบของเราวันนี้นะครับแล้วก็เราได้เปิดโรงแรมมาด้วยนะครับเพื่อปั๊มเหรียญหรือเปล่านะครับ นี่นะครับใครที่มาใช้บริการโรงแรมเราก็ ในโรงแรมเราก็เพื่อขยายโรงแรมเพื่อเพิ่มนะครับเพิ่มทำให้ตังค์เราเยอะขึ้นได้นะครับโอเคทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือเล่นก็เข้ามาเล่นแบบว่าเกม Roblox มันเล่นไม่ได้นะครับเลยก็เลยหาเกมในมือถือมาเล่นนะครับก็มาเจอเกมนี้นะครับเป็นนักสืบนะฮะ ก็ภาพอาจจะงงๆนะครับเพราะมันเป็นแนวตั้งทุกคน ก็นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับใครที่ไม่มีเกมอะไรเล่นก็ไปหาเกมในมือถือหนุกๆเล่นได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะทุกคนสำหรับนักสืบวันนี้นะครับ Never Nun กลายเป็นนักสืบเลยนะครับนักสืบโคนัน ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย